ครับแม่น้ำ
สวัสดีค่
สวัสดี
นีคร
ะ
ครับ
ับ
จ้ะ
แม่น้ำนี
มื้อนี้
ก่อนที่จะไปรัฐบาล
ก่อนที่ไปรัฐบาลแม่นมีสิให้ลาวก่อนไปเที่ยวต่างประเทศก่อนไปเที่ยวต่างประเทศนำกันเฮาไปเที่ยวประเทศลาวไป
เนาะ
ประเทศลาวแม่นๆเลยเฮาไปเที่ยวประเทศลาว
แม่น้ำนีชวนมาเที่ยว
ที่จริง ที่จริงนี่แม่น้ำนี้นี่
จะชวนไปเที่ยวต่างประเทศ
อืม
ให้เล้านี่แม่นหลายงวดเด้แต่เฮา
เป็นเป๊ะ
อืม
บ่ค่อยได้ออกสื่อให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ใช่
ครับ
มื้อนี้สิจุดลาวให้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะคะเด้อจะพาไปเที่ยวประเทศลาว
อ่ะจัดเลยครับผมจุดธูปเนาะ
มื้อนี้เฮาจะมาจุดธูปลาวกันเด้อค่ะเด้อ
จุดธูปขอกับปู่เนาะ
เฮาสิมาขอปู่เด้อค่ะเด้อ
ครับ
ปู่มื้อนี้วันจันทร์ที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดลูกสิขอลาวเด้อค่ะเด้อขอลาวแม่นๆสามตัวตรงเลยเด้อปู่สิจุดธูปขอเด้อเดี๋ยวถูกปะ
ปกติแล้วเฮาจะบ่ค่อย
ปกติแม่มีจุดลงในกลุ่ม
ลงเอ่อเพื่อนบ้านมีมีแต่กลุ่มของแม่น้ำนี้เนาะที่เพิ่นได้ลาวไป
ใช่ ใช่จุดลาว
ก็ก็คือแถวนี้เฮาก็เลยอยากนำเสนออ่าเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดมัก
แม่นสิเสนอ
ไปเพื่อนบ้านเนาะมื้อนี้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะครับ
ใช่สิเสนอลาว
ปกติแล้วจะอยู่ในกลุ่มของเพิ่น
แม่น
กลุ่มไลน์เพิ่นสิติดต่อกันอยู่ตลอดเนาะเพิ่น
ใช่เขามีกลุ่มไลน์
เห็นว่าถูกอยู่เรื่อยนะ
ให้แม่นลาวแม่น
อ่าแม่นลาวแม่นมื้อนี้ก็ลอง
อยากติดตาม
อ่า
แนวทางรัฐบาลเพื่อนบ้านก็เข้าไป
ถ้าเขา ถ้าเขา
ติดตามทาง
ถ้าเขาเดี๋ยวก็มาลงให้เพื่อนฟังมือ
ทางเฟซบ่
ทางเฟซหรือทางใด
เฟซแม่น้ำนีบ่
ใช่เฟซไลน์
อืม
เฟซชื่อหยัง
แม่น้ำนี บี สอง
เฟซแม่น้ำนีบี
น้ำนีบีสอง
บีสอง
สองนะครับ
ค่ะ
เข้าไปค้นหา
ลาวกับแม่นค่ะ
อืม
กดติดตามได้เลย
ทักไปหาเพื่อนรถแล้วก็เพื่อนที่ดึงเขากลุ่ม
ไลน์เด้ไลน์ชื่อหยัง
คือพอบอกไลน์
นะ
ไลน์
ไลน์เอาตัวสแกนไหมตัวสแกนไลน์เราก็ลงให้เพื่อนเลยให้เพื่อนเขาได้ไลน์เอาเลขลาวนี่
อ๋อ เพราะว่าทางช่องของเขาอาจจะบ่ได้ตามให้ทุกทุกงวดนะเพราะว่าลาวมัน
กลุ่มเลยให้ดึงเพื่อนเขากลุ่มลาวเลย
บ่อยเนาะออกบ่อย
นี่ดอกนี้คือจะจุดธูปลาวนะคะเด้อ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวตอนหลังค่อยถ่ายคิว
ธูปเล่มนี้
อาร์ code ให้
โอ้ธูปเล่มนี้ของเพื่อนบ้านต่างประเทศลาว
เป็นของเพื่อนบ้าน ครับ
ธูปลาวยังแม่นเด้อค่ะเด้อแต่บ่ได้ลง
อืม
YouTube เด้อค่ะเด้อธูปลาวคือแม่นมีลงในกลุ่มกลุ่มของแม่น้ำนี้มีครั้ง
อืม
เดี๋ยวมื้อนี้มื้อนี้
แรกนี่
มีมีมื้อนี้ละ
มื้อนี้สิให้
นี่มื้อนี้ละจะลง
มื้อนี้เสียเอฟซี
ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งลาวเด้อพี่น้อง
ลาวนะคะ แม่น้ำนี้มา
วันจันทร์วันนี้นะครับผม
วันจันทร์วันนี้แม่น้ำนี้ชอบเก้าหนึ่ง
อันนี้ชอบส่วนตัว
เอา
ใช่
ชอบก่อนตัวบอกก่อนจะ
ชอบส่วนตัว
ยังยังบ่ได้จุดธูป
ถูกพระใหม่นี่นี่บอกเก้า
เออจุดแล้วธูป
คือพัน
หนึ่งแล้ว
ยังบ่ได้ใหม่แต่แต่ว่าแต่ว่า
บอกขอเก้าหนึ่งได้นี่
เอา
มักเก้าหนึ่ง
ชอบเก้าหนึ่ง
อ่า
กับศูนย์สาม
อ่า
โอเคเดี๋ยวลุ้น
อ่าจุดแล้วเดี๋ยวรอดู
บ่ฮู้ว่าเลขธูปสิออกมาตัวใดเด้อ
ครับ
อันนี้อันนี้บอกก่อนจุดเด้อ
อ่ะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวรอเบิ่งว่าสิตรงกับใจแม่น้ำนี้มักบ่
ใช่นี่นะแม่น้ำนี้คิดว่าตรงนี้หนึ่งเด้อ
ครับอ่าเดี๋ยวปักดีๆนะเดี๋ยวมันล่ม
บ่เนี่ยปึกเลย
ปักดี
อืมเดี๋ยวพี่น้องค่อยไปเบิ่งใกล้ๆอีกเทื่อนึงให้ธูปใหม่เบิดก่อน
อันนี้ธูปลาวเด้อค่ะเด้อ อันนี้ธูปลาว
เอาช่วงที่ว่ารอเลขธูปนี่เอา คิว อาร์ code มาให้เบิ่งแหน่เพื่อผู้ใดเพิ่นอยากสแกนเข้ากลุ่ม
แม่นให้เพื่อนเอาสแกนเนาะ
เนาะ
ให้เพื่อนสแกนของกลุ่มเดี๋ยวจุดธูปก่อน
เขากลุ่มฟรีเด้อพี่น้อง
ฟรีไม่เสียเงิน ก็ให้บอกเพิ่นฟรี
ถ้าถ้าเสียเงินนั่นกลุ่มปลอมเด้ออันนี้ของแท้
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
อันนี้เข้ากลุ่มฟรี
เขากรุงฟรีค่ะ พวกเด็กเพิ่นอยากได้น้อย เด็กน้อยเด็กลาว
อื มอ่ะ
เขากรุงฟรีเลยเดี๋ยวแม่น้ำนี้เสียเอาอัน
เอาโทรศัพท์มา คิว อาร์ code มาให้เพิ่น
เที่ยว ให้เพิ่นเดี๋ยวจุดธูปก่อน
ช่วงที่เรารอเลขถูกเนาะ
แต่แม่น้ำนี้มักล้าวมื้อนี้มักหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
มือนี้
ศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งเก้า
วันนี้
เลขล้าวแม่น้ำนี้ให้แนวทาง
วันจันทร์ที่
วันจันทร์ที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
มีเก้าวันนี้มีเก้า
อ่าวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ไปเที่ยวลาวกับแม่น้ำนีอ่ะรอสักครู่นะครับเด้อ
ลาวมื้อนี้แม่น้ำนี้สิตามเลขไทยเจ้าของให้ไป เพราะว่าย้ำหันให้ไทยไปแล้วมันบ่ออกมันสิมาออกลาวทุกตัวเลยงวดก่อนแม่กันนี้น้ำนี้ได้แปดสองมันน้อยหรือมันมาออกลาวเลย
อ่ะเดี๋ยวธูปจะแตก เดี๋ยวธูปสิแตกพี่น้อง
หนึ่งเดี๋ยวนี้นะ
อ่ะเดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์มา
หนึ่งอีเลีย
เดี๋ยวให้เพิ่นมาสแกนอ่า คิว อาร์ code ไลน์ให้เนาะ อ่ะ
เอาได้
เป็นหนึ่งหมดแล้ว
เอาหนึ่งไม้ดีติ
จังแล้ว
แม่นบ่คือเป็นขีดขีดๆอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวใหม่เบิดค่อยไปเบิ่งเทื่อเดียวครับพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่ง คิว อาร์ code ก่อนเนาะ ผู้ที่ตามเลขเล่าอยู่เพราะว่าทางช่องของเฮาบ่ได้มาถ่ายตลอดนะครับ เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดมักเพื่อนบ้านนะครับ ก็จะได้ติดต่อกับแม่น้ำนี้โดยตรงเนาะ
สี่
เอ้ย
ตัวที่สอง
ไม่ไปฮอดไสแล้ว
เก้าหรือศูนย์นั่น
เก้าค่ะเก้า
ธูปสิแตกก่อนได้เฮาสิถ่ายทันบ่
สี่เก้า
ฮะสี่เก้า
ใช่สี่เก้า
สี่กับเก้ามาแล้ว
สี่ตัวแรกสี่ตัวที่สองเก้า
อืม
อ่ะเพื่อนบ้านเด้อทุกคนอันนี้เพื่อนบ้าน
อันนี้เพื่อนบ้าน
เดี๋ยวเพื่อนบ้านเด้อพี่น้องมื้อนี้ล่ะ
แต่ถ้าคนไหนถ้าคนไหนตามไทยก็ตามเพราะว่ามาตอง
เดี๋ยว
ขอความ
เดี๋ยวเขาจะขึ้นคิวโค้ดให้
แม่นเดี๋ยวขึ้นคิวอาร์โค้ดให้เบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวธูปสิใหม่ไปแล้วเดี๋ยวเบิ่งธูปก่อน
เนาะ เดี๋ยวขึ้น
จ้ะ
เดี๋ยวเบิ่งธูปก่อน
เดี๋ยวขึ้นคิวโค้ด
เดี๋ยวขึ้นคิวอาร์โค้ดไลน์แม่น้ำนี้ให้
แม่น้ำนี้
มาตองวันนี้สี่เพิ่นให้แม่นๆเด้
อืม
วันนั้นแม่น้ำนี้ใจมาเก่าหนึ่งเด็กมางวันเนี้ย
ตอนนี้มีสี่กับเก้าเนาะ
ใจ
เบิ่งอยู่ไกลๆนี่
เก่าหนึ่งกับเก้าศูนย์
อืม
เลขไทยงวดเนี่ย
แต่เบิ่งมันสิมี
ถ้าใจคิดจังไหนถ้าจุดออกมาก็สิแบบนั้นเด้
ตัวที่สามสี่ศูนย์บ่ตอนนี้สี่กับเก้าแล้ว
มันใจว่าเป็นศูนย์
เอาเดี๋ยวรอดูรอลุ้น
ใจมากเลขเจ้าของซื้อไทยวันนั้นมันสิมาออกเรา
สี่เก้ามาแล้ว
เดี๋ยวลุ้นตัวสุดท้ายจะเป็นตัวใด ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวไหนนะครับ
แม่บอกไปก่อนแล้วเด้ว่ามาเก่าหนึ่งกับเก้าศูนย์ก่อนจุดถูก
อืม อ๋อมันสิตรงใจบ่
นี่หลานนี่ออกจากไหนลูก
น้องพรีเมียม
น้องพรีเมียมบอกห้าศูนย์ศูนย์
งวดที่แล้วเพิ่นบอกหาศูนย์เด้เพิ่นเฮ็ดมือบอกอะยกมือหานิ้วกับกำมือเด้เพิ่น
วันนี้สิ
งวดที่แล้ว
วันนี้
งวดนี้สิบอกบ่เนาะนี่เนาะ
เซยๆไหม
นั่นนี่ท่านบอก
เออ
เฮ้ยควนหูอัศจรรย์
เอ้านั่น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 
ควนหูหมุนเอง
มัน
เฮ้ยเดี๋ยวเสีย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
สิเห็นเลขบ่ล่ะบาดนี้
จะไปจับได้
เดี๋ยวจะไปจับมันสิแตก
ไปจับมัน
ไว้ไว้ มาให้ไว้มาให้
จับจะไปจับ
โอ้ยมาจังไดข้างหลังมันสิมีเลขเลขหรือ
จับมันจะไปจับมัน จะไปจับ
บื
เดี๋ยวมันจะแตก
นหมุนเองเลย
สิอวยไปหยังเอาอวยมาทางพี่แหม
บอกมันหมุนเรื่องพุ่นถูกมันหมุน
หมุนหมุนเอง
บ่แม่นก็ต้องอวยธูปมาพี่ที่เนาะที่
นี่เด้เดี๋ยวก็อุ้ยมาได้ทูบหมุน ธูปหมุนเองหมุนไปเลย นานตัวที่สามออกมาแล้วนะคะศูนย์
ฮะ
ตัวที่สามคือเลขศูนย์
เลขศูนย์ดิ
ใช่
โอ้มันปิ้น
เก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์
ตรงใจเลยตัวน่ะ
ตรงใจสี่เก้าศูนย์ค่ะ
จังได๋สิเห็นละบัดนี้เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆจัก
นี่เด้
อย่าไปอย่าไปจับมันอย่า
หน่อยกันเด้ออย่า
ธูป
ไปจับมัน
อย่าอย่าจับมันสิแตกเดี๋ยว
หมุนเองได้บ้างนั่น ได้เห็นบ่ตอนท้ายหมุนเองเด้
โอ้
อืม
โอ้
ได้สี่เก้าศูนย์
สี่เก้าศูนย์ค่ะชัดแจ๋วเลยนี่เด้สี่เก้าศูนย์
อ้าว เราวันนี้
เอากระดาษมาเขียนรถ
นี่เด้
ง่ายดี
สี่เก้าศูนย์ เลขสี่เก้าศูนย์เลย
แม่น้ำนี้เขียนให้แล้วมือบ่ว่างแล้วตอนนี้
สี่เก้าศูนย์
สี่เก้าศูนย์
ถือกล้องเหรอ ยกขากล้องออกแล้วเดี๋ยว
สี่เก้าศูนย์
เพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้าน
ค่ะเพื่อนบ้านจุดได้สี่เก้าศูนย์
อ้าวเขียนเลย
สี่เก้าศูนย์
ว่ามาก่อนมาไข่ก่อน
นี่ว่ากระดาษ
นี่ละเอา เอานี่ละเขียนเอา โอ้กล้องเลยใส่ไปใส่มาแล้วพี่น้องอย่าว่าเด้อ
วันนี้ที่เท่าไหร่
เฮ็ดงานมือเดียว
วันนี้วันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดเนาะ
สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม ไปเที่ยวลาว
ไปเที่ยวลาว
ลาวแม่น้ำนีเนาะเขีย
เออ
ใช่
นที่เนาะ
เออเขียนลาวแม่น้ำนี้ก็ได้
เออลาวแม่น้ำนีเห็น
ลาวแม่น้ำนี
ถูกหมุนเองนะคะเด้ออาจารย์เด้อ ถูกหมุนเองเลย
ตัวเดียวเลยเนาะแม่น้ำนี
ใช่ใช่ สี่เก้าศูนย์
สี่เก้าศูนย์
ใช่
อ่า
แล้วตัวใดตัวที่มาตัวใดอีก
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
อืมเอา
ขึ้นแต้มไว้เก้าใช่
แค่นี้เนาะ
อืมแต่ว่าจุดธูปได้นี่สี่เก้า
โอเค
เก้าศูนย์
ศูนย์เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งใกล้ๆก่อน
หกศูนย์นำเด้อเก้าศูนย์กับหกศูนย์ตัวเดียวกันเนี่ย
เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่ง
หมุนหมุนเอา
ธูปใกล้ๆก่อน
เอาหันมาทางนี้
นี่หมุนให้ถูกหมุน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 
บ่หมุนดอกเดี๋ยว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 
เอาหันกระดาษมาทางนี้หันกระดาษมาทางนี
มันบ่เห็นแล้วนี่ตัวบ่ค่อยชัดปานใดเด้อนี่
้
นั่นสี่เก้าศูนย์
ใช่ล่ะ
นี่พี่
นี่เอาแค่นี้พอแล้ว
ถูกหมุนเองเริ่มแรกถูกหันหน้าไปพูดละเมื่อเดินหมุน
มันบ่ค่อยชัดเอา ตัวนอนอยู่นั่นบ่แม่
ครับเอาเลยเดี๋ยวค่อยชัดดีนี่เขียนใส่กระดาษเนี่ยชัด
นี่ตัวตัวนี้เด้อนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เขียนให้กระดาษชัดเจ๋วเลย
เออ
เอาเขียนใส่กระดาษชัดกว่า
เออสี่เก้าศูนย์ค่ะ
สี่เก้าศูนย์ละมามาเบิ่งทางพี่บัดนี้
มื้อเช้าจุดไว้แม่น้ำนี้จุดเท่าแรกกับเก้าศูนย์
เอา
นี่ธูปอันนั้น
เอานี่
นี่ล่ะ
เพื่อนบ้านครับเพื่อน
เพื่อน
เพื่อนบ้าน
บ้านเพื่อนบ้าน
บ้านนะคะเด้อเพื่อนบ้าน
วันจันทร์ที่สิบเจ็ด
สี่เก้าศูนย์
กุมภาพันธ์สอง
ใช่
สี่หกศูนย์
พันห้าร้อยหกสิบแปด
ใช่
เก้าหนึ่งหกหนึ่งอยู่ในนี่ละพี่น้อง
อย่าลืมกลับหัวด้วยค่ะเด้อ กลับหัวด้วยนะหกหนึ่งหนึ่งหก
อืม
หกศูนย์ศูนย์หกกลับหัวเด้อลาวเด้ออันนี้ลาวลาว
อ่าโอเคครับ
อันนี้เพื่อนบ้านค่ะ
สี่เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
แม่น้ำนี้จุดตั้งมือเศร้าจุดก็ได้เก้าศูนย์
อืม
ได้หนึ่งเก้าศูนย์จุดตะเศร้าตะตื่นขึ้นผุนจุดเล่าให้พี่น้องก็เลยเพิ่นเพิ่นมาจุดอีกมาขอแม่นไม่จุดแม่นไม่จุดก็ได้เก้าศูนย์คือเก่าค่ะได้สี่เก้าศูนย์
อืม โอเค
อันนี้คือลาว